ทีหลังเวลาใครใช้อะไร ไม่ว่างค่ะ
เอาไหมน้องเอาไหมน้อง
ฟักทองฟักทอง
แมว
อ๋อกุหลาบกุหลาบกุหลาบ
เดี๋ยวเที่ยวอะไร
มาเร็ว
ให้กูกันตีเอา
เดี๋ยวก่อนเอาแว่นก่อน
ก็
ทำไมไม่หยิบมาทั้งทั้งแก้วล่ะ
ใส่แว่นก่อน
อีเบิร์ดเอาไหมมึง
ไม่สวยอยู่ในแก้วไม่สวย
ใส่แว่นก่อน
เออแต่เขาไม่รู้ว่ามาจากไหนใส่แก้วใส่ใส่แก้วไม่สวยอ่ะ
ว้าว
ให้เห็นให้เห็นลายลายนี้ไหม
ดูดูหน้าม้าก่อน
ไอ้
ขโมยแก้วว่ะ ขโมยแก้วกันดีกว่า
ทำไมไม่เข้าไป
อย่าเหอะ
มึงจะแรงไปไหน
กูเคยขโมยแล้ว
ให้เห็นลิ้นก่อน ตั้งแก้วออก
มึงเอาไปทั้ง
ไม่สวยเลยว่ะ
สวยตั้งแก้วออกแล้ว
เลอะเลอะกว่านี้เนี่ย
แก้วนี้ อีเบิร์ดแดกช้ากว่าเพื่อนนะมึงนะ
มึงเห็นดูมันมั่งตากว่ามันจะหมด
มีกล้วยด้วย มีกล้วยด้วย ไม่ใช่คนแดกก็ดิ
ดำว่ะทำไมมันดำวะดำเหมือนแกสวยแกไม่ต้องตัดภาพนั้นออกเลย
อ้าวว้าวว้าว
เบอร์รีบกินแต่ถ่ายรูปไปทีดิ ไหนบ้างนี่รีบกินบ้างตา
มึงวีนดิพวกมึงวีนดิ
ไม่เคยได้รูปจากกล้องกันเลยอ่ะ
โอ้
พวกมึงวีนดิ
ใช่ตายให้ถ่ายรูปไปนางแบบกินไปแล้วนี่เร็วมึงตาเอา
แล้วมึงทำอะไรกับมันกับหน้า
ยุดถ่ายรูป
กูละเครียด
จริงมึง
วิดีโอเหรอคะ
ช่วยบอกมึงก่อนถ่ายรูปอีเป็ด
ตายละ อิ่มมากค่ะ เบิร์ดยังไม่หมดเบิร์ดยังไม่หมดถ่ายเบิร์ดถ่ายเบิร์ด
แรก
คำสุดท้าย
แรก
จริงๆสาบาน
ทำไมแสงไม่สวยวะแก
เออ
ว่าไหนว่าแสงสวยวะ ที่จริงสวยสวยสวยแล้ว
จัดการได้สิมึงเอา
เอาแว่นไปใส่ไหม
อิ่มไหมครับ
ก็เน้นๆหน่อย something
ปกติด้วย
Something.
แบบใสๆอ่ะ
ถ่ายอะไรอีกคิดถ่ายรูปถ่ายรูป คิดท่าไม่ออกอ่ะ
ว่าแล้วฉันก็ต้องใส่แว่นสิจ๊ะ
สวยว่ะ
ใครจ่ายตังค์วะ
มีจักรยานมาจ้ามยิง
จุกไหมอ่ะ
ใคร
เฮ้ยไม่ใช่ก็
มาจากสงขลา
ใครจับสุดท้ายจ่ายเว้ย
บ้าเหรอ เออใครกินเยอะสุด ใครกินเยอะสุดจ่ายนะคะ
กัดนี่มันเป็นอะไรที่เนี่ย
อะไรอะใส่แว่นอะอะไรอะ
ใส่แว่นกันแดด
แล้วไม่ได้
แว่นที่ฉันซื้อมาฉันยังไม่ได้ใส่เท่าไหร่เลยฉันไม่ได้
สวยไหม โอ้ขออีหลิงก็สวยถ่ายดิเออ
ไปนั่งฟังนู้นเหรอ
ไม่ไม่ไม่กล้อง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 มันสวย
เหรอเฮ้ยดูบอลใส่แว่น
ไม่ใส่ละมาเดี๋ยวฉันจะถ่าย
วันนั้นวันนั้นมันใส่เพื่อนสองคนมันใส่
ฉันจะถ่ายปกฉันจะถ่ายปก
ถ่ายรูปอย่างเดียว
ไม่ไหว
โวกแล้ว
ไม่ไหวนะคะ